ครับผมกสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ตัวเลขนะครับตัวเลขต่างๆนะ ก็ได้ลงไปให้นะครับพี่น้องหมดเรียบร้อยนะเดี๋ยวคลิปนี้นะเราจะมาสรุปกันนะครับ อ่าโอเคนะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ให้แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอซื้อยังไงก็ได้ไม่อยู่ภายในนี้นะครับ หรือ นะ ถ้าท่านทุนน้อยนะครับก็เอาสามหางนี้ นะ ไปจัด บนล่างไว้นะครับสำหรับทุนน้อยนะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่เลขตัวเดิมนะให้กลับตัวด้วยนะครับห้าแปดแปดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดอะไรพวกนี้นะอันนี้ให้แคปหน้าจอก่อนนะครับแคปหน้าจอ แล้ว <coughs> อ่าอันนี้แคปหน้าจอนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ แล้วก็เป็น ชุดล่างนะครับชุดล่างที่คัดออกมามันก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็ นะแคปหน้าจอเหมือนกันนะครับให้แคปหน้าจอ ไว้ก่อนนะเผื่อเผื่อว่าการตัดการคัดของผมนั้น มันผิดพลาดนะครับ กลัวมันจะคัดตัวที่ออกไปอันนี้ล่างโดยเฉพาะนะครับ ล่างโดยตรงว่างั้น อ่า แล้วก็มาบนทีนี้อ่ะเลขบนโดยตรง นะครับ อ่ะอยากให้แคปหน้าจอไว้ ทุกแผ่นนะครับ บางท่านก็บอกโอ้ย ทำไม มันเยอะจัง ก็เยอะเพราะว่าท่านท่าน ไม่ได้ดูดีๆมันก็เยอะอยู่นั่นแหละนะแต่ตัวที่ เริ่มตัดเริ่มคัดให้ก็อยู่ในวงกลมนะทั้งทั้งเลขบนเลขล่างนะครับทั้งเลขบนเลขล่าง นะครับ นะ ตามนี้นะ แต่หลักๆก็คือไอ้ชุดนี้นะครับ งวดนี้คิดว่าเน้นเน้นบนนะเน้นบนกันล่างนะครับแต่จริงๆเขามา ทั้งบนทั้งล่างหรือมาบนหรือมาแค่ล่าง นะครับมันมันมาได้ทั้งนั้นนะ อ่าแล้วก็มีคลิปหนึ่งนะที่ผมเอาวิ่งชนวิ่งนะครับ มันมันได้เลขอยู่ตัวนี้นะมันก็เลขตัวเดิมนั่นแหละถ้าดูดีๆนะครับ ห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็สามตัววินเจ็ดแปดห้านะครับเจ็ดแปดห้า นะ อ่าเป็นตรงเป็นโต๊ดไม่รู้อันนี้ก็กลับตัวด้วยนะผมไม่ได้ปักหลักนะครับ ผมไม่ได้ปักหลัก โอเค <coughs> มาทีนี้ ชุดสรุป ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสองตัวสามตัวแล้วนะ คือชุดนี้นะครับ คือชุดนี้ เดี๋ยวผมจะ ย่อให้เห็นทุกตัวนะ โอเคอันนี้แคป อ่ะก็คือ ไอตัวที่ตัดมานะครับ ไอตัวที่ตัดมานั้น ไม่รู้ ว่า <coughs> ผมจะตัดถูกหรือเปล่าตัดผิดหรือเปล่า นะ อ่า มันมีเลขเบิ้ลด้วยนะ แปดแปดเจ็ด นะครับเป็นเบิ้ลหน้านะ ไอ้สามตัวนี้ก็ห่วงอยู่เหมือนกันนะ ห่วงว่า สามตัวเนี้ยนะ ให้น้อยๆลงหน่อย ผมกลัวว่าเลขมันจะ เลขวันนี้น่าจะเป็นเลขเบิ้ลหน้านะครับเลขเบิ้ลหน้าหรือว่ายังยังอาจจะเป็นเลขหามได้อยู่เพราะว่างวดเมื่อกี้เขาเรียงมาแล้ว นะเขาเรียงมา อันนี้นะหลายท่านก็เห็นไปแล้วแต่มันมีตัวนี้เพิ่มนะพี่น้องนะเจ็ดแปดห้านะครับก็คือเอาวิ่งชนวิ่งเลย นะ สามสูตร วิ่งชนวิ่งสามสูตรที่เขายังยังวิ่งและยังเดินดีอยู่ แปดกับห้าเนี่ย มันเป็น วิ่งบนวิ่งล่าง ใช่ไหมมาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่าง แปดก็มาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่าง แต่ไอเลขเจ็ดเนี่ยเป็นวิ่งบนโดยตรงถ้าเกิดเขามาบนด้วยกันหมดมันก็จะเป็นเจ็ดแปดห้า หรือแปดห้าเจ็ด แปดเจ็ดห้าอะไรก็แล้วแต่อ่าไป ไปอ่า ทำเอาเองนะ <coughs> นะครับ ถ้าเข้ามาด้วยกันนะ และหรือนะ ถ้าเขาไม่มาด้วยกันนะครับมันก็จะมีอยู่ พี่น้องก็จะไปดูแต่ไอตัว ตัวสามตัวเนาะนี่อันนี้เป็นเลขบนนะ นี่ นะครับอันนี้เป็นตัวกัน เก้าห้าเก้าเจ็ดตัวกันก็อย่าประมาทเลยพี่น้องเอ้ย นะ สรุปมันก็ยังหลายหางพอสมควรนะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นห้าหางนะครับ ห้าหาง อ่าเลขล่างมันก็เป็นเลขตัวเก่านั่นแหละเนี่ยมันเป็น แปดห้าแปดเก้า นะครับแปดห้าก็อยู่นี่นะแต่มันมันมันจะกลายเป็นแปดเก้าก็คือเลขเลขเรียงเลขพี่น้องอยู่ดี นะก็เอาตามนี้แล้วกันแล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวงแล้วแต่ วาสนาของพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ให้แคปหน้าจอแล้วตัดสินใจเอาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้า เอาจริงๆนะครับ เลขบน นะ ถ้าเอาเน้นจริงๆนะครับมันก็เน้น เน้นตัวนี้ ผมขอเน้นสักสามหางนะเลขบนนะแต่ไม่รู้ว่าผมจะเน้นถูกหรือเปล่า นะครับ อืม นี่ไหมผมจะฟันไปที่แปดห้าส่วนมากจะเป็นแปดห้า นะครับ อ่ะ ขอสี่หางแล้วกันเนาะ อ่าทำให้มันเละๆหน่อย นะครับประมาณนี้นะบางท่านก็บอกว่าเก้าไม่มาบางท่านก็บอกว่า อ่า ตัวโน้นไม่มีตัวนั้นไม่มาก็ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ตามที่ ผมได้ คัดแล้วตัดแล้วนะครับตัวเลขก็เป็นตัวเลขเดิมๆตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละผมเอาตัวนี้เป็นตัวยืนเลย นะนี่ตัวยืนของเรา นะครับ ซึ่งอ่ะถ้า บางท่านนะครับอาจจะชอบเลขศูนย์ก็ เห็นไหม ผมจะมีปากกาแดง ขีดเส้นใต้ไว้นะครับเป็น ถ้าห้ามาก็ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์แต่ถ้าศูนย์มาก็ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะแต่ซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้นะครับ ออกจากในนี้ก็ได้ นะเพราะว่า เฮ้ย ไหนเลขบอกให้ซื้อในนี้แล้วเลขล่างมันออก อ่า แปด อะไรอะแปดสาม เลขล่างมันออกเก้าสี่อย่างเงี้ยไหนบอกให้ซื้อในนี้ไง คือ นะครับถ้าเกิดว่ามันหลุดจากเนี้ย มันต้องติดบนนะครับหรือหลุดจากบนมันก็ต้องติดล่างก็นั่นแหละ นะ ก็โอเคนะไอคลิปนี้ไม่ยาวนะครับไม่ยาวไม่ยาว มาเน้นย้ำ ไอตัวนี้ให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าพี่น้องบางท่านก็ น่าจะเห็นน่าจะได้ไปแล้วล่ะนะมันมีตัวนี้เพิ่มเด้อพี่น้องนะ นะ มีตัวนี้เพิ่มนะครับหลายๆท่านก็คงซื้อไว้แล้วล่ะหลายท่านก็คงยังไม่ซื้อนะ เบิ้ลก็ยังคงเป็นห้าห้ากับแปดแปด นะแต่ห้าห้าจะสวยกว่าแปดแปด ถ้าตามหลักนะ เบิ้ลล่างนะถ้าเกิดว่าเบิ้ลนะครับ ก็ โอเคนะครับ นะ คลิปอ๋อ ผมลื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 ม ยอดกฐิน ผมลืมยอดกฐินตาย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 เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนใส่ใส่ตัวนี้นะเขียนกระดาษเปล่าไอ้ไอ้นี่ก่อนนะอันนี้เป็นยอดกฐินนะพี่น้องนะ อ่า อันนี้ก็คือยอดรวมทั้งหมด นะครับยอดรวมทั้งหมดนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าสิบเจ็ด บาท นะครับอันนี้ยอดรวมทั้งหมด อันนี้เป็นยอดรวม ถ้าเป็นยอด ยอดรวม สายของเรา นะ ยอดรวมสายของเรานี่มันจะ เดี๋ยวเดี๋ยวคิด แต่ผมจำได้ว่าตัวท้ายน่ะ อ่ะน่าจะประมาณนี้นะ ซึ่งนะครับ อ่า สวย สวย เจ็ดแปดเก้าเจ็ด พวกเจ็ดแปดพวกเจ็ดเก้าอะไรพวกนี้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอะไรพวกนี้มันมันอยู่ในในตัวนี้ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าอะไรพวกนี้มันมันอยู่ในนี้นะอันนี้เป็นยอดกฐินนะพี่น้องนะ อยากให้พี่น้องติดสองตัวบ้างก็ได้นะครับ คือยอดรวมทั้งหมดเนี่ยแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าสิบเจ็ดบาท นะครับ ของเราได้สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ นะ อันนี้ตัวเลขก็รวมแล้วก็ไป อ่า อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นั่นนะ ก็รวมตัวเลขก็ไป อ่าเป็นลงทานเอ่ยเป็น ทำลงทานเอ่ยเป็นซื้อของซื้ออะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ถวายมีถวายบ้างบางส่วนนะครับ ซื้อผ้ากฐินซื้ออะไรหลายๆอย่างนะ ก็โอเคนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับโชคดี นะครับโชคดีมีความสุข สมหวัง ทุกท่านนะครับ อยู่ที่โชควาสนาของพี่น้องเองนะ ว่า จะได้ไหม นะ แต่ผมคิดว่างวดนี้ยังไงก็โดนอีกแน่นอนนะครับ โดนอีกแน่นอนงวดที่แล้วนี่มันโดนอยู่แต่เราไม่ได้โดนสามตัวไงโดนแค่สองตัวนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ